เป็นหนังสือที่ดีมากนะ
อืม
มุกกรรมมสูตรเอาเป็น reference ได้เลยแหละ
อาจารย์สอนหลักสูตรสองปีใช่ไหมคะ
อืมสองปีแต่ก็สอนเหมือนอโท
เห็นมูลนิธิอะไรสัตธรรม
มูลนิธิพระสัจธรรมอยู่ปิ่นเกล้า
สัตธรรม ก็ก็เปิดสอนหลักสูตรสองปีเหมือนกันค่ะอาจารย์เห็นเห็นเขาโพสต์กันแล้วแต่ไม่มีสอบ
เหรอ อ่าดี อ๋อดีอันนี้สอบสอบดีกว่า การสอบทำให้เราเช็คผลของเราได้เข้าใจแค่ไหน อ่าดูนะ เห็นไหมว่าสมุกับมรรคสมุกำลังเกิดมรรคจะเกิดไหมใช่ไหม เหมือนเหมือนทุกข์กำลังเกิดมรรคจะเกิดไหม อืมนะมรรคมันจะเกิดไม่เกิดอยู่ที่คนที่จะได้มรรคกลุ่มหนึ่งกับคนที่จะไม่ได้มรรคอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันเลย เนาะก็เอาการสามบุคโลมาเกี่ยวก็คืออะไรสามฉี่ตรงฉี่อ้อมแล้วก็
จ้ะ
เอ่อที่จะไม่ได้มรรคอ่ะเจปุมนติอ่ะเนาะที่เนี่ยเพียงแต่ขยับนิดเดียว นะก็สีเขียวนี่ก็คือจะไม่ได้มรรคลงมาเนี่ยเห็นไหมว่าที่จะได้มรรคในภูมิที่ตนเกิดอยู่เฉพาะในภพนี้ ภพนี้ภพก่อนก่อนภพอื่นๆก็อันเดียวกันนี่แหละ เนาะ
อืม
ภพก่อนนี้ภพก่อนภพอื่นๆ เพราะว่าอะไรพวกนี้เขาจะเขาจะได้มรรคแล้วเขาจะไม่ได้มรรคอีกแล้วอย่างเงี้ย โอเคมาก เนาะ
เรื่องของมรรคคิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันเลย
แต่มาดูสมุใช่ไหมคะ
ใช่ดูแค่สมุสมุดูตรงไหนสมุกำลังเกิดก็เฉพาะโลแปด
อ่า
กับโลสี่
โอเค
ไม่ต้องดูทุกจิตทุกดวงไง
ค่ะ
ดูเฉพาะ โลภะกำลังเกิด
โลภะกำลังเกิด
อืม
เออถ้าโลภะไม่ใช่กำลังเกิดก็คือโลภะกำลังดับก็แค่นั้นเอง
อืม
เนาะ
ค่ะ
มันเหมือนเมื่อกี้ดูทุกข์กำลังเกิดก็ดูที่อุปาทะทุกข์กำลังไม่ใช่กำลังเกิดก็ดูที่ภังคขณะแค่นั้นเอง
ค่ะอืม
อันนี้ก็เหมือนกันโลภะกำลังเกิดก็ดูที่โลภะกำลังเกิดเนาะเออถ้าโลภะไม่ใช่กำลังเกิดก็คือโลภะกำลังดับเตตะพังแค่นั้นเอง
อ่า อืม
เนาะส่วนมรรคก็แบ่งเป็นจะได้มรรคกับจะไม่ได้มรรค
อืม
จึงบอกว่าเข้าใจอันนี้ให้ได้เนาะไอชีอ้อมเนี่ย นะที่จะได้มรรคในภูมิที่ตนเกิดอยู่เฉพาะในภพนี้เวลาเข้าสมาธินึกตัวนี้ออกไม่ออก เห็นเลยนะปฏิสนธิโลแปดนะโคโวมรรคต่ำผลต่ำ
อืม
โลสี่แล้วจุติอ่านี่ภพนี้นะแล้วก็ภพก่อนก่อนก็แค่ปฏิสนธิโลสี่จุติอ่าภูมิอื่นๆก็ปฏิสนธิโลสี่เหมือนกันเนี่ยเพียงแต่นี่เพิ่มโลเข้าไปเท่านั้นเองเห็นไหม
อืม
เหมือนกันเป๊ะเลย เพิ่มคำว่าโลภะเข้าไป แล้วไม่ต้องไปดูว่าจิตมันเกิดหรือดับดูแค่โลภะเกิดหรือดับเขาก็ถามสมุทัยอ่ะก็ไม่ถามทุกข์ใช่ไหม
โล อืม <laughs>
เออกลายเป็นอันนี้ง่ายกว่าอันนี้เพราะดูจุดเดียวดูที่โลภะ เป็นสมุทัยนะ เหมือนกันเลยก๊อปปี้กันได้เลยอ่ะ แล้วไปอ่านนี้ก็เข้าใจ เป็นแต่ศัพท์ศัพท์ก็จะมีศัพท์มานิดหนึ่งว่า เขาไม่ใช่เยจันเยละนะเขาจะเยมตินะ อันเดียวกันนั่นแหละที่คุณใหม่เคยถามแต่ก่อนโน่นน่ะเยมติกับเยจันเยมันคืออะไรก็คือบุคคลเหล่าใดจะได้มรรค แต่นี่ย้ำเลยว่าที่นอกจากโวทานสมังคีใช่ไหมอันนี้ไม่พูดที่นอกจากโวทานสมังคีเพราะว่าอะไร มันมันไม่ต้องว่าแล้วเพราะมันอยู่นอกโวทานอยู่แล้ว เนาะเขาก็เรียกเยมติไป มันอยู่ไกลจากโวทาน โอเคไหมอืม อ่าลองมาดูที่อ่ะทุกข์กำลังเกิดเอ้ยสมุกำลังเกิดเนาะ
สมุกำลัง
สมุกำลังเกิดก็ได้ไงสมุกำลังเกิด นี่ตัวนี้ เยมติเตอุนะ เยมติเตอุสีน้ำเงินนี่เนาะ ทุกข์กำลังเกิดเอ้ยสมุกำลังเกิดมรรคจะเกิดไหมก็เป็นเยมติผู้ที่จะได้มรรค
จะเกิด จะเกิด
มรรคก็จะเกิดถูกไหม สองบทนะ อันนี้ก็เหมือนกัน สมุกำลังเกิด มรรคก็จะเกิด เพราะคนที่ซ้ำภูมิเนี่ย เขาจะได้มรรค ไม่ได้มรรคในภพนี้ก็จะได้มรรคในภพหน้า หรือได้มรรคต่ำในภูมินี้ก็ได้มรรคสูงในภูมิหน้าเอ้ยมรรคมรรคต่ำในภพนี้ก็จะได้มรรคสูงในภพหน้าอยู่ดี
มัก มักต่ำ ภพนี้
ก็คือซ้ำภูมิได้
ไม่ได้
อันเดียวกัน
ไม่ได้
อันเดียวกัน
ค่ะเข้าใจค่ะ
เออ
ไม่ได้
ก็ดูแค่จุดเกิดของโลภะแค่นั้นเอง
สมุ มัก
อืม
นะเรียกว่าเยมติ เรียกเยมติเตตะอุนะ เต ตัณหายะอุปาทกเนตะอุจะมาจากคำว่าตัณหายะอุปาทกเน
ตัณหายะ
เออ
ปาทัสเน
เนาะ แล้วอีกพวกนึงคือชีตรง ชีตรงเหมือนกัน เยมติเตตะอุเหมือนกันนะตัณหายะอุปาทกเน เนาะ ทั้งไอโลสี่โลโลแปดโลสี่ โลสี่คืออะไรที่ติกตะ
โล
วิ
วิปยุตนะเพราะว่าผ่านโสมากไปเนาะ
อาจารย์คะอันอันซ้ำอะค่ะ
อืม
อันจติโลแปดมรรคต่ำบทสามอะไรเนี่ยคือวิคือวิธีของคนคนเดียวกันใช่ไหมคะ
อันไหนอันไหน
บรรทัดบนนะคะ
มาจี้ดิ
โลแปด
หนึ่ง
เออ
โลโลแปด
อันตั้งแต่อันเนี้ยค่ะ
อืม
ไปถึงเนี่ยมันเป็นวิธีของคนคนเดียวไหม
คนเดียว
เออ จะว่าคนเดียวไหม
เพราะว่า
คนกลุ่มเดียว
คน
คนกลุ่มนี้จะซ้ำภูมิ
สมมติสมมติว่าคนสมมติว่าคนหนึ่งคนน่ะ
อ๋อก็ใช่คนกลุ่มหนึ่งเขาก็มาตลอดจนเขาตายแหละตั้งแต่เกิดจนตายของคนคนนี้
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้
อ่าไม่ได้
ถ้าเขาไม่ได้ในในในชาตินี้
คนคนเดียวแต่คนคนเดียวมีหลายคนนะ
ก็ก็กลุ่มเนี้ยก็กลุ่มกลุ่มพระพระโอ
สมมติสมมติว่า
<laughs> เออ
สามเนี่
สมมติว่าคน
เออ
ยกลุ่มนี้
เดียวคนเดียวเนี่ยสมมติว่าคนเดียวอ่ะสมมตินึกถึงคนเดียวสมมตินึกถึงคนเดียว
เออคนเดียวก็ได้ก็เริ่มตั้งแต่นี้เลยใช่ อ่า
คือคนพวกนี้เขาจะได้มรรค
เออได้มา
เขาจะได้มรรค
แล้วก็ซ้ำภูมิด้วย
ซ้ำภูมิด้วย
อ่าอ่า
ไม่ได้ในในในชาตินี้
แต่จะได้ในชาติหน้า
แต่ได้ในชาติหน้า
เออในภูมินี้นะ
ก็คือวิธีนี้
เออนั่นแหละ
มันจะสุดที่ตรงไหนคะ
โอ้นี่แหละตายแล้วก็มาเกิดใหม่แล้วก็ตาย
จนถึงตาย
แล้วก็มาเกิดใหม่
อ๋อวนวนอยู่อย่างนั้น
จนกระทั่งจนกระทั่งได้
ได้
ผลสามผลนะ
ค่ะ
คือรอบแล้วรอบอีกวนมาเหอะเป็นแสนแสนชาติก็ได้
อ๋อถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ในชาตินี้จะจะได้ชาติหน้าก็ปฏิแล้วก็โลแปดแล้วก็จุติ
เออแล้วจุติแล้วมาเกิดใหม่
อันนี้คือจบอ่ะ
เออแล้วก็
ถ้าเกิดว่าเขาได้ต่ำในชาตินี้
เออ
ได้ต่ำนะคะเขาก็จะเขาก็ปฏิโลแปดแล้วเขาก็ได้
เออ เออ โสดา
หรืออันหนึ่ง
โสดา
เออแล้วเขาก็ตาย
แล้วเขาก็ตาย
แล้วมาเกิดใหม่ แล้วก็ทำวิปัสสนาใหม่ก็อาจเป็นสกทาคาอนาคา
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่ายาวๆเส้นเนี่ย
วน
เป็นเส้นตัวแทนรวม
เอารวมรวมรวมเนี่ยรวมเนี่ย
รวมหมดเลยว่า
พระพระปุถุชนสาม
อืม
พระพระหมายถึงบุคคลที่จะได้มรรคถูกไหม
อ๋อ
อ่าหรือไม่กับผลต่ำสามใช่ไหมอืม
โอเค
วนอยู่นี่แหละ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
วนอยู่นี่แหละวนจนกว่าจนกว่าจะได้ถึงอนาคามีพอได้อนาคามีปุ๊บถึงจะมาเป็นสี่ตรงแล้วทีนี้
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะเขายังเขายังจะเกิดอีกนะคำว่าซ้ำนี่หมายความว่ายังจะเกิดอีก
ยังเกิดอีกค่ะ
เออแล้วเขาก็จะได้มรรคในภพที่เขาเกิดอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม
โอเคเนาะ
ค่ะเพราะตอนแรกหนูงงเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนไม่ได้นี้แต่ได้หน้าเอ๊ะทำไมมันมีมรรคต่ำผลต่ำไม่ใช่
เออ เออนั่นแหละ
มันก็จบตั้งแต่ปฏิโลแปดแล้วก็จุติ
อ่า
ถ้าเกิดว่าชาตินี้ได้ต่ำก็ปฏิโลแปดแล้วก็โสโสมรรค
เออ อ่า
โสผล
โอเค
แล้วก็จุติ
อ่าแล้วก็เอาใหม่
ถ้า แล้วก็เอาใหม่
มาเกิดใหม่
ก็ปฏิใหม่ก็คือเส้นนี้เป็นเส้นรวม
เออรวมไป
โอเคค่ะอาจารย์
โอเคนะ
ค่ะ
เออยังไงก็มีอันนี้เป็นเงื่อนไขอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่เคยได้มรรคมาก่อนก็จะได้มรรคในภพหน้านี่แหละ
โอเค ค่ะ
เออนะเออหรือว่าได้มรรคในภพนี้ภพหน้าก็จะได้มรรคอีก
อื
อย่างเงี้ยซ้ำ
ม ค่ะ
แต่ไม่เกินอนาคามีเนาะ
ค่ะไม่เกินค่ะ
เออเพราะถ้าเกินไม่ได้อะอนาคามีแล้วเขาไปเป็นอรหันต์แล้วก็ไม่เกิดแล้ว
ค่ะ
โอเคนะอรหันต์ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ อรหันต์ต้องมาอยู่ฉี
อ่า ค่ะสูงสุดอนาคามี
นะ เออมาที่ปึ๊บมาเป็นอนาคามีก็เป็นอรหันต์แล้วก็ จบแล้ว
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
อรหันต์ก็ไม่มีโลภะแล้วนะ เป็นไงไม่มีโลภะแล้ว
ค่ะ อ่า
นะเออสมุทัยไม่เกิดแล้ว
หมายถึงปรินิพพานนะ
เออต่อให้เป็นอนาคามีก็ยังมีโลภะอยู่นะ เออเป็นโลทิ
อืม โลสี่
วิบนะ
ไม่เคย
ค่ะ
โอเคไหมขาดาบก็เนี่ยตาวิจิเนนะตัณหาวิปยุตตจิตตัสสะ
ตัน
อุปาทคณีในอุปาทคณาแห่งจิตที่ปราศจากตัณหา
ปัญหา
อันนี้ปราศจากตัณหาเนี่ย โลภะไม่เกิดใช่ไหมโลภะไม่ใช่กำลังเกิด แต่มรรคจะเกิด
มรรคก็จะเกิด
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
โลภะไม่โลภะไม่ใช่กำลังเกิดหรอกแต่มรรคมรรคเขาจะเกิด เพราะว่าเขายังจะมีมรรครออยู่ตัวเนี้ย
ค่ะ
โอเคไหมเราใช้ศัพท์คำว่าตะวิจิเน นะตัณหาวิปยุตตาจิตตัสสะอุปาทคณีอุปาทคณีก็คือในขณะ
ใน
ที่จิตกำลังเกิดนะนะเออ
อุปาทขณะแห่งจิต
ในในตัณหาวิปยุตอ่ะ
ที่ปราศจากตัณหา
เออ นะ ในขณะที่จิตที่ปราศจากตัณหาเนี่ยกำลังเกิด
ในอุปาทขณะแห่งจิตที่ปราศจากตัณหา
ในจิตที่ปราศจากตัณหาเออ ให้ไปตามนั้น โอเคเนาะ ตามวิจิตเอง หมายความว่าถ้าขาเกิด ตัณหาก็กำลังเกิดถูกไหม แล้วมรรคก็จะเกิดเนาะ
ค่ะ
แต่ขาดับเนี่ย ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิดหรอก
แต่มรรคจะกำลังเกิด
แต่มรรคมันจะเกิดยังไง มันมีปฏิเสธกันอยู่ โอเคไหม เออ อันเนี้ยยะจิราเนี่ย ตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิด แต่มรรคก็จะเกิด
มรรคจะเกิด
เออ แต่พอเป็นอรหัตมรรคแล้วเนี่ย การอรหัตผลเนี่ย
อืม
ตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิด
ตัณหาก็ไม่ใช่ มรรคก็ไม่ใช่
มรรคก็จะไม่เกิดแล้วเนี่ย
เอามรรคก็จะไม่เกิดใช่
เออโอเคไหม อืม อย่างเงี้ย มันก็เหมือนอันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย โอเคนะ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นสัตว์ที่สูงคือตัณหากำลังเกิด แต่มรรค
มรรค
จะไม่เกิด ในภูมินี้นะ เพราะว่าเขาได้มรรคท้ายมาแล้ว แล้วเขาก็ตาย เฉพาะในภพนี้ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน เคยได้มรรคในภพก่อนๆ มาภพนี้ก็ไม่ได้มรรคใช่ไหม
ค่ะ
เออ นี่ก็ ก็มีตัณหาอยู่นะ ตัณหากำลังเกิด แต่มรรคจะไม่เกิด
มรรคจะไม่เกิด
โอเคไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ตัณหากำลังเกิด
ตัณหาเกิดมรรคไม่
มรรคจะไม่เกิด โอเคไหม ในอุปาทขณะของตัณหาเนาะ แต่ถ้ามันเป็นภังคภังคขณะของตัณหาล่ะ
ตัณหาไม่ใช่กำลัง
เออ ในภังคขณะตัวเนี้ย
ตัณหาไม่ใช่กำลัง
เออ ตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิด
มรรคก็จะไม่เกิด
มรรคก็จะไม่เกิด เห็นไหม มันซ้อนอยู่ที่ตรงนี้แหละ เนาะ เนี่ย เป็นสัตว์ที่สูงเหมือนกันเนาะ มันทั้งขาเกิดขาดับเอามาดูนะของโลภะ ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด มรรคก็จะไม่เกิด
ไม่เกิด
มันเป็นสัตว์ที่สองของอะไรของคนนี้ นี่นี่นี่
อภะ
นี่นะนี่ของคนนี้
อืม
นี่ของคนนี้ เนาะ ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด มรรคก็จะไม่เกิด นี่เป็นมุขยนัย โอเคไหม ขาดับเนาะ สองคู่ สอง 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 สองสภาวะนะ ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด มรรคก็จะไม่เกิด ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด มรรคก็จะไม่เกิด ขาดับนะ
ค่ะ
ส่วนขาเกิดก็เป็นมุขยะอีกนั่นแหละ นะ ตัณหากำลังเกิดแต่มรรคจะไม่เกิดใช่ไหม ที่บอกว่าจุดนี้สำคัญ คุณตรงนี้เข้าใจ ส่วนอสัน อสันไม่มีโลภะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิด
มรรคก็จะไม่เกิด
มรรคก็จะไม่เกิด เห็นไหม อืม ก็สองอัน อืมอ่ะ
อ่ะแล้วตรงจุติจิตเราคิดอะไรไหมคะ
คิดเหมือนกันนะมันเป็นตาวิจินีไปแล้ว เนาะอืม อันนี้ก็ ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด แต่ มักจะเกิด โอเคไหมเออ แต่วิจีนีก็เหมือนกัน ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิดหรอกเพราะมันปราศจากตัณหา
อ่า
เนาะแต่มรรคมักจะเกิด
ไม่ใช่
โอเคไหมเออ <laughs> ขอให้เข้าใจ สภาวะของเขาก็พอแล้ว นะเขาไม่ถามเราเป็นหืมเยอะแยะหรอกแต่เขาจะจับจุดมาถามเรา ว่าเราเข้าใจคนนี้ไหมแค่นั้นเองนะ
อันนี้เหมือนปริญญาโทเลย <laughs> มันลึกซึ้ง
<laughs> แต่สนุกดีไหมเนี่ยตัณหาไม่ใช่กำลังเกิดหรอกว่าตัณหาวิปยุตตาจิตเต อ่า วัตมานี
แต่พี่ว่าพี่เรียนปริญญาโทไม่ยากอย่างนี้มั้งไหม
นะ <laughs> อันนี้ยากกว่าเยอะอันนี้ยากกว่าเยอะ
ยุ่งยาก
อันนี้ยากกว่าเยอะนี่อันนี้แบบคนเนี้ยแต่วิจินีคนนี้นะตัณหาไม่ใช่กำลังเกิดหรอก
ลึกซึ้งมาก
แต่ มักจะเกิดเห็นไหม
ใช่
เออเขาก็เป็นสัจจิสูกัน
เนี่ยยาก สอน
เห็นไหมเออ อันนี้ตัณหากำลังเกิด มรรคก็จะเกิด
ค่ะ
อันนี้ตัณหาไม่ใช่กำลังเกิด แต่มรรคจะเกิดเออแค่นั้นแหละ
มักจะเกิด
ที่ขาเกิดขาดับของตัณหาแค่นั้นเอง
เรื่องของเรื่องคือเราต้องรู้บุคคลน่ะ
เออ
ต้องรู้บุคคลน่ะ
ถูกบุคคลนี้เรียกว่าอะไร
บุคคลมีตรงไหน
ตรงไหนก็คือที่จะได้มรรค
มี
กับที่จะไม่ได้มรรค
ไม่ได้
ใช่มี
แค่นั้น
มรรค
คุณมี
เอง
แล้วบุคบุคคลนี้
คุณสมบัติอย่างไร
เออ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่ออะไร
แล้วก็ชื่อด้วยเออ
อะไรชื่ออะไร
อืม
ชื่ออะไร
เออ อยู่
เออ
สภาวะเขา
ตรงไหน
สภาวะไหน
สภาวะเขาแบบไหน
<laughs> บุคคลอยู่ตรงไหน
ที่บอกเวลานั่งสมาธิก็เลี้ยวตรงนี้
โอเคค่ะจะตั้งใจคิด
<laughs> แล้วก็ลองอ่านดูไม่อ่านนะวันนี้เดี๋ยวเหนื่อยละ
แต่สำนวนเขาไพเราะนะ
แต่ไปรอไปรออยู่
อ่า
ก็อาจารย์บอกว่าใช้นักกฎหมายอ่ะเป็นคนเนี่ย
เอออันนี้เหมือนกันเนาะเนี่ย
นักกฎหมายเป็นคน
บุคคลที่ถึง
ตัณหากำลังเกิดใช่
แปล
พร้อมบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยอะไรเงี้ยที่ว่าไพเราะมากสำนวน
ไหม เออมรรคจะไม่เกิดใช่ไหม เออ แต่ในอบายเนี่ยเนาะ ตัณถ้าเป็นทางขณะเนี่ย ตัณหาก็ไม่ใช่กำลังเกิด มรรคก็จะไม่เกิด ถ้าอย่างนี้จะเข้าใจกว่าไหมอืม เห็นไหมมันอยู่ที่สภาวะของเขาอ่ะ นะคนนี้ก็เหมือนกัน ตัณหากำลังเกิด แต่มรรคมรรคจะไม่เกิดหรอก เพราะเขาเป็นเยปุมานะจิต เห็นไหมเออเหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลย จบละ
จบแล้ว
<laughs> มันเหมือนกันไงที่ว่าเออวันนี้ก็จบได้อยู่ จบแบบไหนจบแบบคนเก่งๆอ่ะเนาะ
โอ้โห
กลับไปอ่านที่บ้าน
ต้องกลับไปทำ
จบแบบ
อ้าวสอนคนเก่งมันสบายนะ
สำนวน
จบจบแบบลูกนกอินทรี
รู้เปล่า อ่า
อาจารย์ต้องดูตอนทำข้อสอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวการบ้านให้ดู
เข้าห้องสอบทีมึนตึ๊บทุกทีเลยเขียน
เพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะชอบสอนคนเก่งมันสบาย
เขียนอะไร
พูดไม่กี่คำ คนที่
ไม่หรอกแต่ว่าจริงๆแล้ว
พื้นฐานไม่ค่อยดีนี่โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
อาจารย์ต้องสอนเก่งด้วยค่ะอาจารย์สอนง่าย
ไม่อาจารย์คนพื้นฐานไม่ดีแต่ว่าตั้งใจอ่ะ
อาจารย์ต้องสอน
เออถ้าตั้งใจโอเคก็ไปเลย
ยังโอเคนะคะแบบพื้นฐานไม่ดีด้วยแล้วไม่ตั้งใจด้วย
มีที่พุทธสมาคมอ่ะมีท่านนายพลมาเรียนกับผมสองคนนะ พลตรีนายพลตรีเนี่ยเขาเรียนสอบ
ค่ะ
แต่นายพลเอกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนนายพลตรี